สวัสดีครับ วันนี้เราก็ เอ่ออันนี้จากผู้ใช้นะ ก็เป็นคน เอ่อผมอะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ทำเอ่อทางด้านโซเชียลด้วยนะครับ ก็บรรดาแพลตฟอร์มทางโซเชียลนะครับ ก็ทุกๆแพลตฟอร์ม แต่ว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ที่ผมใช้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าใช้ในงานยังไงอ่ะ อันนี้นะครับเป็นไมค์ DJI นะครับไมค์สองไมค์สองนะครับ เพราะว่า เอ่อเนี่ยไมค์สามออกมาแล้วนะ แต่ ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็น่าจะ เอ่อเห็นรูปทรงแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นเป็นไมค์สองเนี่ยนะครับ นี่ผมก็ติดปกเสื้อใช้อยู่นะครับ เสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยก็มาจาก DJI MIC สองตัวเนี้ยนะครับ ปรับ gain ก็ปรับ เอ่อแทบจะเป็นค่าโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เรื่องของเทคนิคการปรับเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่า เอ่อผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ แต่ว่าผมเอามาใช้งานแล้วก็ ใช้อย่างที่เราต้องการนะครับ แล้ว ตอนนั้นที่ มีความคิดว่า จะซื้อ DJI MIC สองเนี่ยนะครับ เพราะอะไรนะ DJI MIC สองนะครับเนี่ยจะซื้อไอ้ซื้อตัวนี้มาเนี่ยนะครับ ที่ เหตุผลที่ ที่ที่จะซื้อมาใช้เนี่ยนะครับไอ้ไอ้ไอ้ไมค์ตัวเนี้ยนะครับ อันแน่ไม่จับด้วย จับสิครับนี่ นี่ใช้กล้องถ่ายอยู่นะครับนะครับ เนี่ยที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ เมื่อก่อนก็ใช้อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าอีกตัวเก่าเนี่ย มันไม่มีเคสชาร์จ คือมันไม่มีเคสชาร์จแบบเนี้ยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ มันไม่มีเคสชาร์จแบบเนี้ย แล้วถึงเวลาปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาชาร์จทีเนี่ยนะครับ ต้องใช้สายสามสายคือสายมันเยอะนะครับ แต่ถามว่าล่ะตัวเก่าดีไหมเสียงก็ดีนะครับ แต่ว่าเราเราไม่เริ่มไม่พูดชื่อนะ แต่ว่า มาพูดถึงว่าสาเหตุทำไมถึงได้ เปลี่ยนมาใช้นะครับ ตอนนี้ออกสามแล้วนะทางคลิปที่ที่ กำลังจะออกมาเนี่ยมันมันออกตัวสามมาแล้ว แต่ผมก็ยังใช้สองอยู่เพราะว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้งานปกติเลยนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยก็เป็นเสียงที่มาจาก DJI MIC สองนะครับ อีกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ อย่างแรกที่ที่บอกไปว่าสายมันไม่ต้องไปเสียบเยอะ เพราะว่ามันมีกล่องชาร์จมาให้ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมี ระบบ safety นะครับ ระบบ safety safety tag หมายความว่า ในตัวใหม่อะนะครับ ในตัวใหม่เขาเนี่ยนะครับ ในตัวใหม่เนี่ยนะครับ คือ เราจะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเรื่องเสียง เราสามารถเอาเสียงมาจากไอ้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 ไมค์ตัวนี้เสียบมาปุ๊บนะครับ เราตั้งค่าให้มัน อัตอัตอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราเนี่ยเสียงออกมาเงี้ยเนี่ยก็อัดนะนะครับ อัดอัตโนมัติปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เราอะสามารถที่จะถ้าไปพูดคุยแล้วแล้วเสียงไม่เข้าเราก็สามารถจะมาเอาจากตัวนี้ได้อีกนะครับ ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นข้อดีนะครับ มันเป็นข้อดีที่จริงมันเป็นข้อดีที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ มันเป็นข้อดีที่ ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าป้องกันความเสียหายนะครับเพราะว่าบางทีไปคุยงานกับลูกค้านะครับสัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะ ไปสัมภาษณ์ใหม่ได้นะครับอารมณ์มันคนละอารมณ์แล้วเพื่อไปสัมภาษณ์ใหม่ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ก็พอน่าจะเข้าใจนะแต่ว่าถ้า เรามีระบบ Safety Tag ซึ่งผมเคยใช้ด้วยนะเคยพลาดแล้วนะครับเสียบสายไอ้กับกล้องเนี่ยนะครับกล้องตัวที่ใช้เนี่ยไม่แน่น นะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์เพื่อไปสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บ ปัญหาคือ เอ่อไม่สามารถที่เขาเรียกอะไรนะเสียงไม่เข้าวิดีโอนะครับเสียงไม่เข้าวิดีโอเราก็เลยต้อง ไปดึงจากไอ้ตัวไมค์เนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะครับไอ้ไมค์ที่ที่บอกว่ามันมีระบบ safety เนี่ยนะครับเนี่ยไมค์ตัวเนี้ยนะครับดึงจากไอ้ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาต่อกับ คลิปได้นะครับ แต่ว่าผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะผมเป็นผู้ใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จริงอะผมเป็นคนชอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มากนะครับตั้งแต่เล็กละนะครับเพราะว่าตอนเล็กๆอะไม่มีตังค์ซื้อนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไรที่มันต้องใช้งานนะครับแต่ตอนนี้ทั้งใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ ซื้อมาเพื่อที่จะใช้งานแล้วก็ป้องกันความเสียหายนะครับป้องกันความ error ค่าค่าที่มันแบบ คาดเดาไม่ได้นะครับอะไรซื้อมาอะไรครับอันนี้ DJI MIC สอง นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งมันมีตัวสามออกมาแล้วนะครับตัวสามดีกว่า นะครับแต่ว่า ด้วยการใช้งานของเราณวันนี้นะครับแค่นี้เราก็ถือว่า พอเพียงแล้วนะครับพอเพียงกับ นะครับตัว DJI MIC สอง นะครับนะครับ ผมยังเนี่ยนะครับผมว่าหัดรีวิวอยู่กล้องมันยัง นะครับ ต้องต้องมุมไหนไม่รู้นะครับ อ่านะครับ ก็ ต้องฝึกกันไปนะครับต้องรู้มุมต้องรู้มุมแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้มุมเท่าไหร่ก็ถือว่า ใช้งานโอ้นะครับ เดี๋ยวนะครับแน่นะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้ ตามความต้องการของผมอยู่นะครับยังไม่เกินความต้องการนะครับแล้วก็ยังไม่เกินงานก็ถามว่าผมว่าใช้ได้เรื่อยๆนะจนกว่าจนกว่าจะพังนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรมารีวิวเล่นๆนะครับ สนุกสนุกอีกนะครับหมายว่า รีวิวที่ตัวเองใช้งานนะครับแล้วรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์การใช้งานของเราขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ